สวัสดีครับฟูจิครับ ถามเพื่อนๆหน่อยครับว่า ถ้าคุณไม่มีตังค์แต่คุณอยากจะระดมทุนสัก แปดสิบ ล้านเยนเป็นไปได้ไหมครับ หลายคนอาจจะคิดวิธีการทุจริตแต่หาแบบสุจริตมีคนคนหนึ่งเป็นลุงธรรมดาคนหนึ่งเขาระดมทุนได้ แปดสิบเก้า ล้านเยนภายใน หนึ่ง เดือน มันเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีเงินแต่สามารถระดมทุนได้ ที่คนบอกว่าจะทำธุรกิจจะต้องมีต้นทุนต้องมีนี่นั่นนู่นแต่เขาระดมทุนได้เขาทำยังไงครับ คำตอบมันอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลย เพื่อนๆต้องดูให้จบเพราะอะไรครับ คุณจะเข้าใจว่าเมื่อสร้างประโยชน์ให้คนคนจะยอมระดมทุนให้ครับ นั่นคืออะไรครับ ตั้งใจดูแล้วนำมาคิดต่อครับว่าเอามาปรับใช้กับชีวิตคุณได้ไง ไปดูกันเลย เงิน แปดสิบเก้า ล้านเยนสามารถรวบรวมได้ภายใน หนึ่ง เดือน ทำไมมันถึงรวบรวมได้ง่ายขนาดนี้ มันเจ๋งยังไงเหรอ นี่มันอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย น่าสนใจเลย ครับมาที่จังหวัดไซตามะอำเภอยาชิโอะท่านประธานชื่อคุณทากายามะถามเขาว่าทำไมมาสร้างเครื่องแปลกๆแบบนี้ มันคืออะไรกัน อะไรที่มันอยู่ในขวดเนี่ย มันคืออะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หยิบขึ้นมาดู มันเด้งดึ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 งมันคืออะไรกัน คำตอบคืออวัยวะเทียมของมนุษย์ แล้วมาใช้ทำอะไรอ่ะคำตอบคือมีเอาไว้ให้เด็กใหม่ที่จะฝึกเป็นหมอ เตรียมตัวที่เป็นหมอได้ฝึกผ่าตัดนั่นเอง คืออวัยวะเทียมที่ใส่เส้นเลือด และนี่คืออวัยวะเทียมที่ มีเนื้องอกอยู่ข้างใน คือเนื้อร้ายนั่นเอง อวัยวะเทียมที่มีเนื้อร้ายอยู่ข้างใน จะได้ฝึกผ่าตัดออกมาได้ ถ้าเราฝึกออกมาเราจะได้ตัดเนื้อยังไงไม่ให้โดนเส้นเลือดอะไรต่างๆ ได้ฝึกก่อนที่จะมีการผ่าตัดคนจริงๆ เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าถ้ามีคนแล้วไม่มีการฝึกอวัยวะเทียมซึ่งคล้ายกับของจริง มันจะมีโอกาสพลาดเยอะใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอที่เก่งทุกคนจะต้องมีการฝึกฝน แต่อวัยวะเทียมที่ผ่านมาไม่เคยมีของเจ๋งๆแบบนี้มาก่อน ก็เลยได้รับการระดมทุน แล้วคนที่ประดิษฐ์เนี่ยแสดงว่าต้องใส่ใจอย่างมากเลยใช่ไหมและบริษัทนี้นะครับได้ทำอวัยวะเทียมนี้ส่งให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศญี่ปุ่นถึง สี่พันเก้าร้อย ชิ้นแล้ว แสดงว่าหมอทุกคนเก่งขึ้นมาได้ หนึ่งในนั้นก็คือการฝึกการผ่าตัดโดยอวัยวะชิ้นนี้นั่นเอง และนี่ก็คือภาพของเด็กนักเรียนที่กำลังฝึกเป็นหมอเป็นแพทย์นั่นเอง ได้ฝึกการผ่าตัดแบบนี้กันจริงๆเลยนะครับ จับเส้นเลือดเอาออกเอาเข้านี่ตัด เนื้องอกถามอาจารย์ครับอาจารย์บอกว่านะครับภาพนี้นะฮะเคยผ่าตัดเนี่ยความรู้สึกโหมันต่างกับอวัยวะเทียมอื่นเยอะเลยครับมันรู้สึกว่าคล้ายคลึงกับเหมือนมนุษย์มากเลยครับที่ผ่านมานะครับเขาจะใช้ยางหรือเรซินในการผลิตขึ้นมาดังนั้นมันก็จะมีราคาที่แพงมากๆเลยอยู่ในราคาชิ้นละเป็นประมาณหลายแสนเยนแล้วของที่นี่นะครับราคาเท่าไหร่แล้วท่านประธานเจออวัยวะชิ้นหนึ่งซึ่งมาเป็นอวัยวะเทียมได้นั่นคืออะไรคำตอบคือ ชึงคอนยากุซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือบุกนั่นเองครับมันเป็นพืชชนิดหนึ่งนะเอามาใช้บอกว่าดีต่อการผ่าตัดมากเพราะว่าใช้มีดไฟฟ้ามันจะต้องเดินผ่านน้ำมาครับการผ่านน้ำตัวนี้มันเหมาะสมมากๆเลยในการใช้คล้ายกับอวัยวะเลยได้ฝึกเหมือนเลยความนุ่มความเหนียวคล้ายๆกับร่างกายของมนุษย์นี่ครับการใช้มีดไฟฟ้านะครับก็จะมีไฟฟ้าแล้วก็ไฟจริงๆเมื่อมันเจอน้ำแล้วเนี่ยมันจะมีความตอบสนองมันคล้ายๆกับอวัยวะมนุษย์กันจริงๆเลยนี่คือข้อดีที่ไม่เคยคิดมาก่อนและไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนเลยครับราคานะครับอยู่ในราคา สองพันห้าร้อย เยนจนถึง หกพัน เยน นี่ถือว่าราคาถูกมากนะครับ หกพัน เยนก็คือ สองพัน บาทเองถือว่าถูกมากถ้าเป็นสมัยก่อนนี่หลายแสนเยนนะฮะต่างกันเยอะเลยซึ่งทำให้คนมีการบริจาคแล้วระดมทุนไปได้ดีแล้วก็สำเร็จท่านก็บอกว่าอยากจะให้คุณหมอทุกคนได้ฝึกการใช้อวัยวะเทียมนี้จากบุกซึ่งไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็มาเล่ากันว่าสมัยตอนเป็นวัยรุ่นตอนที่ฝึกการเป็นแพทย์ได้ฝึกการใช้ผ่าตัดด้วยบุกอย่างเงี้ยได้จะดีมากๆก็จะยกระดับการผ่าตัดหรือความสามารถผ่าตัดให้กับคนช่วยเหลือชีวิตผู้คนได้เยอะขึ้นท่านคิดอย่างนี้ครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่แอดมาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่แอดไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาและสแกนมานะครับ